มาเบล-นุ้ย-หลิว ร่วมเฟ้นหาสุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 13 เดินทางเข้าสู่ปีที่ 13 แล้วค่ะสำหรับเวทีประกวด TO BE NUMBER ONE IDOL หรือเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE NUMBER ONE รุ่นที่ 13 ประจำปี 2566 จัดโดยกรมสุขภาพจิต เพื่อสนองต่อพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE ในการที่จะปลุกพลังสร้างกระแสความต้องการของเยาวชนที่จะเป็นคนเก่งคนดีมีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติเป็นกลุ่มพลังของคนรุ่นใหม่ที่พร้อมเป็นกลไกสำคัญขับเคลื่อนสังคมต่อไปในอนาคตโดยกิจกรรมนี้ค่ะช่วยเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพของสมาชิก TO BE NUMBER ONE ให้เป็นที่ยอมรับและมีคุณค่าต่อสังคมโดยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทางช่อง NBT ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา 14:30 น.ถึง 14:55 น.เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน ไปจนถึง 12 พฤษภาคม 2566 นี้เลยค่ะ
วันนี้ก็อยากจะ เรียนให้ผู้ชมทางบ้านหรือผู้ที่ติดตามโครงการ To Be Number One ได้ทราบว่าในโครงการ To Be Number One เนี่ยมีTo Be การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One ซึ่งเราเรียกว่า To Be Number One Idol นะคะ ย้อนหลังไปก็น่าจะ นับจากรุ่นนี้ก็คือ 13 ผ่านมา 12 ปีแล้วนะคะ เราก็มีความคิดว่า เด็กๆในโครงการเนี่ย หรือเด็กๆทั่วไปก็ตาม เขาก็ต้องอยาก แสดงออกมีความสามารถอยู่ในบางเรื่องแต่ไม่มีเวทีแล้วไม่มีโอกาส พอเรามาคิดเรื่องนี้ก็พยายามจะหากิจกรรมเป็นทางเลือกให้น้องหลายๆอย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือการเป็นเยาวชนต้นแบบ ซึ่งเปิดโอกาสให้กับเด็กที่ เรียนต้องเรียนดีนะคะ คือเราอยากจะสนับสนุน ถ้าเราจัดกิจกรรมแล้วเด็กทิ้งการเรียน อันนั้นก็ไม่ใช่เป้าหมาย ดังนั้นเราก็เลยคิดเรื่องทั้งเก่งและดี To be number one คือมีต้นทุนที่ดีมาค่ะ การ คัดเลือกเยาวชนต้นแบบในแต่ละปีนี้ก็ยากลำบากนะคะ เพราะยิ่งนานวันเข้าน้องๆก็จะมีการเตรียมตัว ใครที่อาจจะเริ่มอยู่ม.4 เรียนยังไม่ค่อยดี เขาก็จะไปสนใจการเรียนมากขึ้นเพื่อให้ได้เกรด พร้อมที่จะมาประกวด อีกเรื่องหนึ่งก็คือก็ต้องมีต้นทุน เช่นรูปร่างหน้าตาบุคลิก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประกอบรวมทั้งมีทักษะในการร้องการเต้นมาพอสมควร เพื่อที่เราจะได้มาเพิ่มเติมให้ แล้วเราคิดว่าต้นทุนที่น้องมีมาแล้วเราเพิ่มไปนั้น มันจะทำให้น้องเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งดี แล้วก็มีเสน่ห์ สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนอื่นๆทั่วไปโดยเฉพาะสมาชิก To Be Number One ในโครงการค่ะ
ก็จริงๆแล้วเข้มข้นขึ้นทุกปีค่ะเพราะว่าต้องยอมรับว่าเด็กในยุคนี้คือมีศักยภาพทั้งร้องทั้งเต้นมากขึ้นเพราะว่าเขาก็จะมีช่องทางในการศึกษาเรียนรู้จากยูทูบหรือว่าทาง Social ด้วยนะคะแต่ว่า ในทุกปีไอ้ความเข้มข้นตรงเนี้ยก็เกิดจากการทำการบ้านของน้องๆที่อาจจะเป็นแฟนคลับของ idol ในรุ่นก่อนๆมาด้วยก็คือมีการติดตามว่าอ๋อต้องเรียนดีต้องทำอะไรเสริมบ้างน้องก็จะไปเตรียมทักษะตรงนี้มาเพื่อที่จะได้มาคัดเลือกในแต่ละปีค่ะ
ค่ะก็พัฒนาการของเด็กก็เขาเรียกว่าพัฒนาการเร็วขึ้นในการประกวดแต่ละปีเราจะเห็นว่าเวลาที่ขึ้นเวทีประกวดอะ เด็กพัฒนาเพราะว่าเขาอะมีตัวอย่างอย่างรุ่นพี่อย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติว่ารุ่น10ก็จะมีรุ่น9เป็นตัวอย่างที่ว่าพี่ๆประกวดยังไงเขาก็จะศึกษาข้อมูลแล้วก็มีพี่ๆที่ให้คำแนะนำกับน้องๆไปว่าคณะกรรมการต้องการยังไงโครงการนี้ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรเงี้ยพอปีที่12ที่ผ่านมาเขาก็จะดูรุ่นก่อนๆนะคะแล้วก็มีการศึกษาอย่างที่นุ้ยบอกเพราะว่าตอนนี้ทางด้านโซเชียลมันพัฒนาไปมากๆไม่ว่าจะในเรื่องของร้องเพลงหรือว่าการเต้นอันนี้เขาก็ศึกษานอกจากสิ่งที่เขาได้เรียนของเขาเองแล้วหรือว่าการทำคะแนน ที่เขาจะต้องทำเกรดให้ดีเพื่อจะมาศึกษาอะไรเพื่อที่จะมาประกวดเนี่ยค่ะก็ปีนี้ก็เลยตื่นเต้นที่จะรอดูว่า ปี13จะเป็นยังไง
ค่ะ
ก็อยากถ้าให้อยากชวนก็อยากให้มาชวนมาประกวด To Be อะค่ะ เพราะว่าจริงๆ จุดเริ่มต้นของหนูก็เป็นเพราะ To Be Idol เหมือนกันค่ะ เหมือนมันเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แข็งแรงมันทำให้แบบเหมือนเราสามารถเอาไปต่อยอดได้ในความฝันของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
การมาประกวด To Be Number One Idol นี่นะคะ เราก็ไปเลือกมาจากภาค รวมแล้วก็ รุ่นละ 40 คน เพื่อจะมาคัดเลือกอีกทีหนึ่งให้เหลือผู้ชาย 10 ผู้หญิง 6 นะคะ หลักสำคัญที่เราเลือก 16 คนเนี่ย เราก็จะให้ไปเป็นตัวแทน 40 คน ตามเสด็จองค์ประธานไปทำงานต่างจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้รุ่น 12 ก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ส่วนที่ไม่ติดหรืออยู่ใน 40 คนแล้วต้องออกจากบ้านไปนั้นก็เขากลับไปเป็นแกนนำ ชมรม To Be Number One ในจังหวัดในอำเภอในโรงเรียนของเขา เขาสามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะเขาก็ได้รับความรู้แล้วก็ เพิ่มเติมทักษะอะไรต่างๆ จากในบ้าน To Be ไป อย่างน้อยก็ 2 อาทิตย์ขึ้นไป ถึงจะได้กลับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า มีประโยชน์มาก เดิมทีเขาก็เป็นสมาชิกอยู่แล้ว แต่กลับไปเนี่ยเขาเป็นแกนนำแน่นอนค่ะ